สืบสานงานเรืองรองนะครับซึ่งกิจกรรมลักษณะกิจกรรมกิจกรรมตลาดชาววัง
นี่ยังไม่มืดนะ ถ้ามืดน่าจะ สวยและเลิศมาก เราพาไปดูเพราะว่ามันน่าจะมีหลายตลาดมากๆเลยทุกคน ตลาด โอเค
จะไปดูอะไรอีกอะไปไปไปดูก่อนเดี๋ยวจะมา
ค่ะถ้วยแล้วเราก็จะบีบตรงนี้ออกหน่อยนึง อันนี้คือใบจามจุรี อันนี้อันนี้เอาโรยออสมะโคดไปแล้ว อันนี้นะคะใส่เต็มนะคะแล้วก็ใส่ไปนี้นะ
ค่ะ
ถ้ามีออสมะโคดก็โรยไป ก็ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ที่จำจะเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ อันนี้ขั้นสุดท้ายนะคะใส่นี่นะคะแล้วก็กดลงไปนิดนึงถ้าดินมันยังไม่เต็มก็ใส่ไม่เต็มอย่างนี้นะคะ
อ่าโอเค
อ่าแล้วก็รดน้ำวันแรกก็รดน้ำให้เปียกเลยนะคะแล้วก็เว้นไปวันก็มารดออกใหม่ค่ะเนี่ยคือวิธีที่ปลูกจากไม้ใส่ถ้วยมาเป็นใส่นี้
อ่า
อ่านี่แหละค่ะรดใหม่วัน
วันเว้นวันโอเค
อ่าใช่ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนู
นะครับเก็บภาพประทับใจไป เก็บไว้ในอัลบั้มไว้ให้คนที่บ้านชม ทักษะนะครับ
นะคะลูกป สี่ ป สี่โรงเรียนอะไรคะเดี๋ยวโฆษณาโรงเรียนก่อน ทรงวิทยา
พิมพ์ดิ พิมพ์ตามองไม่เห็นไม่ได้แว่นนะ มาดูจุดพลุสวนหลวง
ไปไหนอะลูก
โอ้ย Nong Pahn มาใต้ต้นไม้มัน
ใส่หัวเราไหม
หล่นใส่หัวไหมเนี่ย ป่านมาใต้ต้นไม้มันเลยมองไม่เห็น
ตัวใส่หัวว่ะ
ต้องไปอยู่ตรงสะพานอะกำลัง แต่นี้ก็ดีมีวิวต้นไม้
ต้นไม้มันบัง
เหมือนจะตกใส่เลยอ่ะ เออ
ยิงปืนใส่เรานะ ยิงปืนล่วงใส่ปากป้าเลยล่ะ
ไม่เป็นไรของเรามีกิ่งไม้บังเอาไว้ หล่นใส่เนี่ย
โอ้ย ยันเย็บแขนเลย
กล้องเนี้ยสวย เราคิดว่าไลฟ์สด ไลฟ์อะไรไม่มีเน็ตจ้า
ระวังหัวเรา ลูกนี้มันดังไปเว้ย
นี่นี่
สวยเจ็ดดาว
เป็นการดูโพสที่ที่ลุ้นมาก โดน ลุ้นมาก มีควันอยู่ตรงเนี้ย เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ โอ้ยหล่นน้ำ
ไปของมันเลยอ่ะ ไม่มันจะดับก่อนจริง ตกฝั่งนี้แล้วมันดับก่อน
ปีใหม่หนูหลับไปแล้ว ไม่ต้องดู ไม่ต้องไปดูแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้ว แม่มาไม่ได้เก็บแล้ว เออ แม่มาไม่ได้เก็บแล้ว เออตอนนี้แม่ไม่ได้เก็บ
มันเข้าตาลงมาแสงแปด
มันดับก่อน
เป็นการดูที่ลุ้นมาก
นี่ อันนี้ก็จะดูเขาแบบความน่าสนใจ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยใช่ไหม ยิ่งใหญ่เรายิ่งมองเห็นยิ่งสวย
ตรงนี้ก็เห็นนะคะต้นไม้บังอ่ะไหนเนี่ย สวยตรงที่มีต้นไม้เนี่ยแหละ เขาเลือกจุดดี คือเขาเลือกจุดที่แบบ ที่แบบโอเคมากอะ
ตอนแรกนึกให้เขาออกไปนั้นก่อนเถอะคนขนาดนี้ รถออกไม่ได้
แล้วหนูขับไปส่งค่ะ
รถออกไม่ได้หรอก
ฮะไม่ไงขับไปส่งพี่เขา
ไม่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 พี่ นั่งรถไฟไปง่ายกว่าเดี๋ยวรถติดแล้วค่ะ
ความสวยอ่ะ ถ้ามึงคิดว่ามันเก็บตังค์ต้องไปสิบสองเข้า
เอาอะไรป่ะจ๊ะ อะไรป่ะ คุยข้าวหัว เรียกว่าบิ่น เนี่ยอะไรตัดทอดทอด
เอาขึ้นมาเอาเดือดแล้วขึ้นมา
ถ้าบอกไม่มีสายตกนะ กินเนาะกินเนาะ ของที่นี่จะไปร้อนนะ
คนที่เขา
นี่ซึ่งนี้ไม่ใช่ถูกนะอันนี้ตกห้าร้อยนะต่อชิ้นนะอันนี้พันกว่าบาท เวลาเวลากินอันดับแรกที่มันจะมาก็คือกลิ่นกลิ่นของตัวชานะครับกลิ่นของตัวชาจะมีความหอม
เนื้อชา
มันก็จะออกนัวๆนะนัวที่เกิดขึ้นจากจากน้ำสด
นี่
นี่ก็เป็นอันนี้ใหญ่หน่อย แก้วแก้วแต่ความร้อนก็จะช้าเลย อันนี้จะบางอันนี้จะบางจะบางกว่า
อันนี้ใช้ได้
โอ้ย
จะในนั่งเลย